สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็ได้ปล่อยน้องไก่นะคะ ออกมาหากินนะคะ นี่ค่ะ น้องไก่ป้าอร ก็เข้าป่าเข้าดงกันนะคะ ทุกคน ป้าอรก็ได้อาหารนะคะ ของน้องไก่นะคะ ป้าอรคิดว่าน้องไก่คงจะชอบนะคะ มาดูค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ได้นี่นะคะ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านอาจจะ รู้นะคะ นี่นะคะ ของโปรดของน้องไก่เลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะมา นั่นให้เนาะมาสับให้เนาะ น้องไก่คงจะชอบนะคะ คุณ เอฟ ซี ปวกนะคะ ปวก ก็อยู่ในไร่ในนาป้าอรนี่แหละเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอามาฟันให้ ให้น้องไก่กินเนาะ โอ้เพียบเลยนะคะ อันนี้คืออาหารอาหารที่ไก่ชอบนะคะ นี่นะคะ ปวกปวกปวก ไก่นี่ชอบกินมากเลย นี่ค่ะทุกคนกำลังเริ่มมาแล้ว เพราะว่าของโปรดของชอบไก่นะคะ อยู่ในนาป้าอรนี่เยอะเลยนะคะ ปวกปวก ของของชอบของน้องไก่ เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะทุกท่าน น้องไก่จะได้กินอาหารเด็ดๆหน่อยนะคะ มากินปวกมากินปวกโอ้โหเพียบเลย อยู่ที่นาป้าออนนี่เยอะมากเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ปวกที่ป้าออนเอามาเนี่ยนะคะ อาหารเด็ดนะคะอาหารเด็ด วันนี้ปล่อยน้องไก่ หลังจากที่ขังน้องเขาไว้ ก็ เกือบเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนนะคะเพราะว่าป้าออนปลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ต้นไม้ป้าออนก็เริ่มแล้วเริ่มโตแล้ว ป้าออนก็บางวันก็ปล่อยบางวันก็ขังไว้นะคะไก่ป้าออน ถ้าปล่อยออกมาทุกวันก็อย่างว่าเนาะ ก็มาเขี่ยต้นไม้ต้นไม้ป้าออนก็ไม่โตสักทีนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าออนก็ให้อาหารเขานะคะอยู่ในคอกนะคะ วันนี้ก็ได้อาหารเด็ดเลยน้องไก่ กินกินปวกนะคะปวก มาลูกมา กินปวกเด้อมากินปวกวันนี้ แม่เอาปวกมาให้วันนี้ ของชอบนะคะของชอบของน้องไก่ ก็ถือว่าโอเคนะคะคุณ เอฟ ซี วันนี้ปอนก็ได้ปล่อยน้องไก่แล้วก็ได้เอาปวกมาให้น้องไก่ได้กินนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นาป้าออนนะคะปวกเยอะมากเลย ป้าออนก็ยังไม่ได้เคยเอามาให้น้องเขากินนะคะวันนี้ก็ มีเวลานิดนึงนะคะ กินปวกแล้วกินปวกแล้ว มาลูกมากินปวกกินปวกเพียบเลยเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ยอาหารนะนะเนี่ยอาหารไก่ อาหารน้องไก่ ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าอรหน่อยนะคะ วันนี้ป้าอรก็มีเวลาเยอะอยู่ นี่ค่ะก็โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ กินปวกเด้อกินปวก